ทุกคนผมจะมาถ่ายเล่นนะฮะ ผมว่าผมน่าจะไม่ได้ลงคลิปนี้แน่เลย เอ้ย ติดฟิกได้ไงอะ ติดฟิกได้ไงผมไม่รู้แต่เล่นเดินที่ผมก่อน ผมผมชอบช่องนี้ไปนะฮะคน แฟรงกี้ครับคน
ดีอะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูปรา
ช่อง อูเปอร์
แฟ
ฟ
น
อ่าฮะ
การ์ตูนวัยเด็กของผมที่ดูทุกอย่าง
วันนี้หมากับลูกพี่จะเข้าไปเล่นเกม Daddy's World ตามคำเรียกร้องของทุกคน เหมือนว่าเกมนี้เราจะกลายเป็นตัวการ์ตูนตัวน้อย แล้วก็ต้องทำภารกิจเพื่อจะขึ้นลิฟต์เพิ่มขึ้นไปแต่ละชั้นและในทุกๆชั้นเราจะเจอตัวการ์ตูนที่มันกลายเป็นตัว
มันไม่ใช่แบบนั้นครับพี่
twisted หรือว่าโดนสิงเหมือนเป็นผีบ้านั่นเอง
เฮ้ยไม่ได้ดื้อพี่แบบนั้น
เราจะต้องเอาชีวิตรอดบวกกับทำภารกิจเยอะแยะมากมาย ไปดูกันดีกว่าว่าหมากับลูกพี่จะไปได้กี่ชั้น Let's go
ต่ำต่ำห้าชั้น
โอ้ยพี่ลอ
อย่างน้อยก็ห้าชั้นอะ
ตอนนี้เรากำลังอยู่ในเกม Daddy's World
ว้าวแล้วนี่เรากลายเป็นตัวอะไรอะทำไมหมากลายเป็นตัวเด็กผู้หญิงน้อยน่ารักเนี่ย
แดนดี้เวิลด์
สิ่งที่เราเป็นเขาเรียกว่าตัวละครตูน ของฉันชื่อว่าบ็อกเทนของแกคือป๊อปปี้
แล้วเราต้องทำอะไรบ้างในเกมเนี่ยมี เอฟ ซี ขอมาแบบเยอะมากๆเลยอะ
มาเลยฉันจะเล่าคร่าวๆให้ฟังเอาแบบสั้นๆเลยนะ ตั้งใจฟังดีๆนะหมาโง่มันจะเร็วมาก
ได้เลยอะ
อ่ะจบแล้ว ฟังรู้เรื่องไหม
ไม่รู้เรื่องเลย
หยอกหยอกหยอกตอนนี้เนี่ยเราเข้ามาอยู่ใน Garden Wheel หรือพิพิธภัณฑ์จัดแสดงเหล่าตูนที่มีชีวิต
I can.
แล้วก็มีแดนดี้กับผองเพื่อนเนี่ยเป็นตัวละครเอก แต่ด้วยเหตุการณ์บางอย่างเนี่ยทำให้สถานที่แห่งนี้ต้องปิดตัวลงไป และเหล่าตูนเนี่ยก็ได้กลายเป็นพวก Twisted หรือว่าถูกครอบงำนั่นเอง ส่วนเรานั้นจะต้องมีหน้าที่ปั่นน้ำหมึกในชั้นต่างๆ แล้วก็เก็บเทปมาขายให้กับเจ้าแดนดี้แลกกับทรัพยากร และก็เหล่าตัวละครตูนตัวใหม่ๆ ที่จะเอาไว้เล่นในเกม
นี่เหรอฮะแดนดี้ไอตัวหัวดอกไม้เนี่ยเหรอพี่เหรอ
ใช่แล้วเนี่ยแหละตัวละครเอกของที่แห่งนี้
หน้ามันเด๋อมันพี่เหรอ
เออใช่แต่มันมันน่ารักไอหมาโง่
โอเคหมาเข้าใจแล้วหมารู้แล้วว่าต้องเล่นยังไง
นั่นแหละ
แล้วนี่เขามายืนชุมนุมอะไร
นั่นเด็กพวกเรากำลังมาชุมนุมกำลังนับคนกันอยู่
ขอชุมนุมด้วยเลยบอก
ใครเป็นใครไม่รู้แล้วที่ไหนตัวแกหมาโง่
หมาตัวที่มีโบชมพูไง
อันนี้ไงมีคนจะเข้าห้องแล้วมาไปเล่นกันเถอะเพื่อน
ลูกก็ไม่เข้า
ห้องรองรับได้แปดคน โอ้โหไม่มีคนเป็น skin แบบ skin แพงๆเลยว่ะมีแต่ skin เริ่มต้น
มีแต่มือใหม่หัดขับอ่ะ
มือใหม่หัดเล่นทั้งนั้นเลย
เรามีกันกี่คนนะพี่
เจ็ดคนมาง้อ
เราต้องผ่านกันไปให้ได้นะทุกคน เลือกตัวละครไม่ต้องเลือกหรอกอีกตัวเดียว
ดูแต่ละคนนี่ครับเป็นตัวละครเริ่มต้นหมดเลยอ้าวออกมาแล้วหนึ่งคน ว้าว
เราโดนทอดทิ้งตอนนี้เหลือหกแล้ว
เหลือแต่ป๊อปปี้กับบ็อกเทนไม่มีตัวละครเทียบเทียบตัวอื่นเลยว่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรพี่ลองเชื่อมั่นในความสามารถของฮัสกี้ได้เลย
Twisted ไว้
มาดูกันว่าฮัสกี้กับลูกพี่จะผ่านไปได้กี่ชั้น
อันนี้ผมเล่น
ว้าวเรามีหัวใจสามดวงพี่เหรอ
นอกจอนะ
เออ
เล่นไว้นอกจอ
ตัวละครจะมาทำอะไรได้วะลืมอ่าน
ตัวละครหมาน่ารักไปหวาน ว้าวประตูเปิดออกแล้วที่นี่เหรอ
ใช่แล้วหมาง้อต้องระวัง
ผมว่าลงไม่ได้
ดีๆนะ
ผมว่าทุกคนดูไม่ได้แน่เลย
ตามันจะโบโบอ่ะ
เราวิ่งได้ด้วยนี่นายเพื่อนวิ่ง
ก็แต่เราไป
มันจะมันจะนี่ไงมันวิ่งมาแล้วโกย
ไม่รู้สิทำไมถึงอยากให้ทุกคนดู
โกยโกยเพื่อนโกยเพื่อน
เจอ item หนึ่งอันฮัสกี้คอยเก็บ item ด้วยนะมันเอาไปขายได้
เข้มหน้าตาเป็นไง
อยู่บนพื้นน่ะมีเป็นพวกเทปเป็นพวกช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ย
นอนเพื่อนลาก Twisted มาทางนี้
โดดโดดกินน้ำก่อนกินน้ำช็อกโกแลต
แล้วกูพี่หมายังไม่เจอที่ปัดไฟอะไรเลย
เจอแล้วหนึ่งอัน
นี่นี่มาเจอแล้ว
อ้า ไปแล้วไปแล้วโอ้โดนโดนสวบโดนสวบคนกำลังคนกำลังปัดน้ำหมึกมันสวบกันอย่างนี้ได้ไง
นอนอ่ะ
ดู
นอนอ่ะ นอนอ่ะ
มันก็มันมี stealth
นอนอ่ะโกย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 
มันก็มันมีปุ่ม stealth ไหมวะ
ทำไมพี่
ที่รู้ก็
พี่เขาไม่รู้ว่ามันสามารถจุกได้
มาทางนี้มันมาทางนี้เพื่อนโกยแล้วเข้า
ปัดน้ำหมึกอยู่แป๊บหนึ่งโอ้โหเสียง
โอ้ว้าวมีคนโดนสวบ
เสียงเพื่อนโดนสวบเต็มรูสองหูเลย
เพื่อนซ่อนเลยบอก
น้ำหมึกฉันจะเต็มแล้วฮัสกี้น้ำหมึกฉันจะเต็มแล้ว สุดยอดไปเลย
มันยังปั่นไม่ได้สักเครื่องเลย
ฉันเสร็จแล้วหนึ่งเครื่อง สุดยอดไปเลย เอ็ม วี พี เพื่อนทำอะไรกันอยู่เนี่ย
นอนนมันอยู่ตรงนั้น
อ้าวไม่ได้อะโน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 ฮัสกี้ให้เหลือหัวใจดวงเดียว มาโง่เพิ่งชั้นแรกเองนะเนี่ย
เราปั่นน้ำหมึกอยู่พี่เหรอ
มาโง่น้ำหมากไปอยู่เลยน้ำหมึกน้ำน้ำเหมือกน้ำหมึกไปอยู่ไหนบ้างวะเนี่ย โนไปแล้วไปแล้วไปเลยไปเลยนะ ไม่ต้องมา
Twisted อะไรอะ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
Twisted บอก
มองหลังไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย
หมาโง่มีข่าวดีจะบอก
หรือแค่นอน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 มันมาตัวกี้
โอ้ยโอ้ยอยู่
หรือแค่เราสองคนเหรอ
เพื่อนทอดทิ้งเราไปหมดแล้ว
อืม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 
อย่างน้อยของผ่านสักหนึ่งรอเอาเลิกเอาใช้ไปเดี๋ยวฉันปั่นต่ออีกกันดิ
พี่หมากำลังเล่นหนังแขกอยู่
ทำไมเพื่อนเขาขี้ออกกันจังเลยอ่ะ
เพื่อนเขาไม่น่าจะขี้ออกพี่เราก็น่าจะโดนสวบ
ห้ามกดผิดนะ กดผิดมันจะเป็นการ alert ไอ้พวก Twisted เรียบร้อยสามแล้วสามแล้ว
แต่ว่าหมายังไม่ช่วยปั่นบ้างเลยที่เราจะมาโดนนอนนอนเจอหมาอีกแล้ว
ฉันจัดการเอง
โกยโกยโกยมันมีอีกอันนึงอยู่ในห้องอะพี่
ฉันปั่นอยู่ฉันปั่นอยู่ฉันปั่นอยู่จะได้แล้วจะได้แล้ว
พี่อยู่ไหน
ปั่นไฟอยู่เอ้ยไม่ใช่ปั่นหมึกอยู่
ตัว Twisted เมื่อกี้มันหายไปแล้ว
ดีแล้วอย่าให้มันมาเลย
มันอยู่ตรงนี้นอนนอนโกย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 
เสร็จแล้วฮัสกี้รีบเปิดแล้ว กลับออกไปทางเดิม กลับทางเข้า
กินโคคาโคล่ะ
โกคาโคลาลิสกาตู
โนโนมาวิ่งตัดหน้ามาเลยกลับ
โอ้ย
ฮ่ามาอยู่ในลิฟต์แล้วพี่เรามาเร็วเข้า
โอ้เอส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 
คือพี่ตัวเย่เหรอ
เรียบร้อย
เอส
แล้วหมาคนเดียวเนี่ยเนาะ
ใช่แล้ว
แล้วหมา จะเอาชีวิต
S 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 S
รอดได้ไงหมาเป็นแค่ฮัสกี้วันวันเอาแต่เลียส้นตีนตัวเอง
S
ถือว่าวอร์มก่อนไง
like can
ฮัสกี้ทำไง
กับล็อบบี้ไปเราก็
เมื่อกี้ถือว่าเป็นการหัดเล่นคราวนี้ดีกว่าดูดิสมาชิกเราเพียบพร้อมมากพี่
อืมอืมอืม
ดูเก่งด้วยมีตัวหัวชิชงชิชู่แล้วมีชิมโปะด้วยฮัสกี้เมื่อกี้แค่ซ้อม
หมาเชื่อมั่นเขาเนี่ยอุ้ยมีตัวเลยน่ารักเต็มไปหมดเลยอ่ะ
แค่ซ้อมแค่วอร์มยังไม่เอาจริงคราวนี้เราจะไปให้ถึงชั้นสักเอาชั้นสักร้อยนึงเลยไหมฮัสกี้ไหม
มันมีกี่ชั้นน่ะ
มันมีไปเรื่อยๆแหละจนกว่าเราจะตุยเย่หมด
พี่ล็อกเอาชั้นแรกให้รอดก่อนเมื่อกี้พี่ล็อกตัวเย่งแต่ชั้นแรกเลยเนาะ
<laughs> ก็มามาดักทางเข้าลิฟต์ชั้นหน้าอุ้ยเพื่อนบัฟให้เราด้วยสุดยอดไปเลย
อ๋อน้องมันอยู่ข้างหลังนั่นไงมันวิ่งไล่แล้ว
อ๋อเพื่อนปั่นไฟตรงนี้เลยเหรอจะดีเหรอ
ก็จะดีเหรอ
เรียบร้อยมีคน มีคนโดนสวมไปแล้วหนึ่งอุ้ยฉันเจอเครื่องปั่นมันปั่นหมึกเมื่อไหร่จะเลิกเรียกปั่นไฟสักทีวะ
อ่า
มาเจอขนมนมเนยอะไรบางอย่าง
มันก็เวลาปั่น ปั่นน้ำหมึกเนี่ยให้เอากล้องมองข้างหลังไว้นะ
อืม
หมามองหลังตลอดเลยพี่หมาตกนอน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 ไม่ใช่เพื่อนนี่นะดูผิด
อืม
มันจะตาโบโบอะฮัสกี้
ก็มันหันหลังอยู่หมาไม่เห็นว่ามันตาโบโกยโกยโกยหมาอยากปั่นเครื่องบ้างอะ
ตอนนี้ปั่นไปเสร็จไปแล้วสามเหลืออีกหนึ่งมันอยู่ไหนวะอีกเครื่องที่เหลือ
หมากฝรั่งลูกอมนี่ไว้ทำไร
เอาไปเคี้ยวบ้างที่จะไปรู้เหรอ
เก็บน้ำหมึกที่พื้น
ตัวละครฉันเหมือนว่ามันจะปั่นปั่นหมึกเร็วถ้าเกิดมีคนอยู่รอบๆข้างอะฮัสกี้
หมอไม่รู้หมาไล่ดูเล่นเพิร์ดเพลินพี่เหรอ
อ้าเพื่อนลากมาเพื่อนลากมาเนี่ยลากมาทำไม อีกหนึ่งอีกหนึ่งโอ้มีคนโดนสวมอ่ะ
Twisted ไว้
โนโนเพื่อนกุ้งโดนสวมไปแล้ว
โหโดโดโดเพื่อนกุ้งเหรอ
คนเรา เราโกยเพื่อนกุ้งโดนสวมไปแล้ว
Twisted ไว้
เพื่อนกุ้งไปแล้วเหรอ
ตอน
เพื่อโฆษณา
ไง ต่อหน้าต่อตาฮัสกี้โอ้ประตูเปิดแล้ว let's go
Let's go Let's go
ฮัสกี้เป่าเป็นพันละโอ้ no no อยู่หน้าประตูเลยพี่เรามันดักอยู่หน้าประตู
หายในตาเนี่ย หายไป
แล้วจะทันไหม
ตา
ทุกคนมาเร็วเข้าอีกสิบห้าวิเท่านั้น
อีเจสายเพียส อีเวลฟานะ
เจ็ดวิอยู่ไหน
เหลือกันกี่คนอ๋อหนอโอ้โหเพื่อนคน เพื่อนคนนี้ตัวแย่หน้าลิฟต์นิดเดียวเองบางโง่น่าสงสาร
อ่า
ว้าวเราเหลือกันแค่นี้เองช้อปปิ้งอะไรดีอะ
ซื้อหัวใจได้ไหมวะ
นาฬิกาไปทำอะไร
อืม
อุ้ยอันนี้ไว้อยู่เวลาเหรอสิบแปดเทปเอาซื้อไปก่อนแล้วกัน
อื
ตังค์ไม่พอ
ม
เราเหลือกันแค่นี้เองอะกุ้งบอยมันตัวแย่ไปแล้วจริงด้วย
อีเจสายเพียส อีเวล
กุ้งบอยบอกไปคนไปคนแรกๆเลยแหละฮัสกี้กุ้งบอยเนี่ย
พอเห็นเขาโดนสวมต่อหน้าต่อตาเลยพี่
อุ้ยนาฬิกาฉัน Use the acid to increase skill check when the size have เออทำอะไรวะ
ไปไหนดีนั่นไงที่ปั่นไฟอยู่ข้างหน้า
เอ้า ตรงกัน อ่านแต่
ใช่เหรอ
โดนโดนโดน
อ่านผิดอ่านผิด
คิกิมิโนโตะกุ้งอยู่ข้างๆพี่
แถมอ่านไม่ออกด้วยจริงๆแล้วอะ
นี่ไงที่ปั่นไฟ
ปวดหัว
หมาอยากปั่นว่างเพื่อน
เอาโง่ช่วยด้วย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 
หนิงอย่าปั่นน้ำหมึก
โดนไล่โดนไล่โดนไล่
ลูกพี่อย่าลากมาทางนี้สิเหรอ
ไม่ได้ทำยังไงเลย I'm sorry
หมอไม่รู้ไม่ ชี้หมาเนียนปั่นต่อไป
I am sorry
มีแบบอ๋อนี่ฮัสกี้ ไอเทมใช้มันเอาไว้ใช้แบบ
Twisted ที่กากที่สุดและโหดที่สุด
อุ้ยตัวแย่อีกแล้วเหรอ
Twisted ที่โหด
โอ้โหเสียง
โอ้โหหมาได้ยินเสียงคนตัวแตก
ที่สุด
ลูกพี่ช่วยระวังหลังให้หมาด้วยหมาจะเป็นตัวแทนหมู่บ้านเอง
ได้เลยมังก็ ไม่ได้ทำยังไงเลย I'm sorry
หมาไม่รู้ไม่ชี้หมาเนียนปั่นต่อไป
มีแบบอ๋อ นี่ฮัสกี้ ไอเทมใช้มันเอาไว้ใช้แบบ
ลูกพี่ตัวแย่อีกแล้วเหรอ
โอ้โหเสียง
โอ้โหหมาได้ยินเสียงคนตัวแตก ลูกพี่ช่วยระวังหลังให้หมาด้วยหมาจะเป็นตัวแทนหมู่บ้านเอง
ได้เลยมังก็
เจ
อีกเครื่องหนึ่งอีกเครื่องหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งอยู่ไหนเพื่อนพาไปเร็วเข้า
นั่นแหละนั่นแหละเครื่องนั่นแหละโอ้โหลุงอะเปิดแล้วเปิดแล้วไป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 
เจ กลับลิฟต์เร็วเข้า
มาโง่เหงาอ่ะ
โหพี่ล็อกกี้น่าสงสารตัวเย่แบบบุฟเฟ่ นอนนั่นมันดักอยู่หน้าลิฟต์ทุกคนเร็วเข้า
Run away the car, I
เขาเหลือแค่ สามคนเองเหรอ
want you to.
นิสัยเสียชอบดักหน้าลิฟต์
ทุกคนหมาลูดอะ
เล่นใหม่
เล่นใหม่เลยไม่เป็นไรถือโอกาสชิงชุงเปลี่ยนตัวละครเลยละกัน
So
ได้เลยฮัสกี้
นี่เลยพี่ล็อกหมา เปลี่ยนเป็นตัวทิชชู่เขาบอกว่าตัวทิชชู่
away the car,
ทำให้เพื่อนๆวิ่งเร็วได้ด้วยนะ
I to toy.
แล้วก็เอาไว้เช็ดน้ำตาเพื่อนตอนเวลาแพ้ได้ด้วยนะครับ
I don't
เช็ดน้ำตาพี่ล็อกเขาพี่ล็อกตัวแย่รวดเร็วมากเลยจบเกมแล้ว
you.
เอ้ยไม่ยอมมันจะซื้อตัวนี้เลยฮัสกี้น้องคนนี้ทูดอล
พุดเดิ้ลที่มันเป็นหมาหัวหยองๆเหมือนหมูหยองเหรอ
ไม่ใช่คนนี้เว้ยทูดอลอ้าว อ้าวซื้อไม่ได้ว่ะมาง้อเงื่อนไขไม่ครบต้อง survive สิบห้า floor เพิ่งจะรอดชั้นเดียวซื้อได้แค่ทิชชู่เป็นทิชชู่คู่ไปแล้วกันเอาไว้เช็ดขี้มูกกับเช็ดน้ำตา
มาเป็นฝาแฝดทิชชู่กันเร็วเข้าพี่เหรอ
ได้เลยทิชชู่ทิชานี่แหละ
นี่แหละทิชชู่น้อยก่อนใหญ่มาเร็วเข้า
ไป
คราวนี้อยู่รอดให้มันนานๆหน่อยนะพี่
Asshole and
ว้าวรอบนี้หว่าเวแล้วเหว
asshole and
ว้ามากพี่เรามีแค่สามคนเอง
desert and asshole.
ทิชชู่คู่กับกล่องน้อยกลอยใจ
อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ มันมี skill ตัว F ด้วยพี่เราก็ไปทำอะไร คุณเหรอ
ปัดฝุ่นแล้วเราเอาไว้ปั๊บเพื่อนไงเดี๋ยวดูนะประตูก็ เปิด แล้วเราก็บูสต์เพื่อนนี่เลยนี่ทำให้เพื่อนเดินไว
หนีบูด งานสงอกทุกคนมาต้องอ้อมหนีหมา
พี่นนท์คอมเมนต์นี้บอกว่ากีวีกับมะนาวเป็นมะม่วงต้องลองอร่อยครับ
มันน่าจะเป็นไปได้กำลังเจ็บคออยู่พอดีเลยจัดไปครับไป นี่ได้มาแล้วครับผมกำลังเจ็บคอพอดีเลยจะเหมือนมะม่วงไหมเหมือนลุ้นกัน ได้แล้วครับผมกีวีกับน้ำมะนาวรวมกันเลยนะคำเดียว enjoy ครับผมจะเหมือนมะม่วงไหม อืม เฮ้ยมันอร่อยนะหวานหวานเปรี้ยวๆสดชื่นเนี่ย แต่ความเหมือนเนี่ย ให้สักสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เหมือนนะแต่อร่อยดีใครมีอะไรอีกนะครับผมกินกับอะไรแล้วเหมือนอะไรจัดมาครับ
ตาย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 
พี่นัท
ครับ Hey, Eddie boy.
ปั่น
เสร็จแล้วหนึ่งเครื่อง เครื่องที่สองก็กำลังจะเสร็จ
สุดยอดไปเลยไหมยังไม่ได้ปั่นสักเครื่อง
เออ โอ้โหมันกำลังมาเพื่อนมันกำลังมากำลังมา
อย่าว่าทางนี้
เราบล็อกไม่ได้แล้วนะเราบล็อกไม่ได้แล้วนะ นี่ไงเจอแล้วหวังว่าดูลาดเราให้ด้วยดูลาดเราลาดเขาให้ด้วย
มันยังไม่ได้ปั่นสักเครื่องเลยไม่ต้องบังคับวะ
เอาละก็อย่างนี้แหละ
เฮ้ยเลยหมารอต้องหลายเกมแล้ว
จริงๆจะ
มันก็ไม่ ขนาดนั้น
Oh no, it's Metal Sonic. Oh no, it's Metal Sonic.
ไปซ้ำไปใหญ่ ขออะไร